การโพสต์เรื่องงานในโซเชียล หรือแค่ทวงถามเรื่องประกันสังคมที่นายจ้างยังไม่จ่ายให้เนี่ยจะเป็นเหตุให้ถูกไล่ออกได้จริงหรือครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันจากคำพิพากษาศาลฎีกาจริง ๆ เลยครับ เป็นคดีระหว่างลูกจ้าง 3 คนกับบริษัทหนึ่งที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบชำระเงินออนไลน์นะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันกระทบทั้งฝั่งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างโดยตรงเลย เราจะมาสกัดเอาบทเรียนสำคัญสำคัญจากคดีนี้กันค่ะ ทั้งเรื่องการสื่อสารในที่ทำงานเนาะอำนาจในการเลิกจ้าง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือพลังของหลักฐานค่ะ ซึ่งคดีนี้เนี่ยมีให้เห็นชัดเจนมากๆ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับ เห็นว่ามีลูกจ้าง 3 คนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้องค่ะ มีพนักงานขายนะคะ อันนี้คือโจทก์คนที่ 3 แล้วก็มีพนักงานจ้างทั่วไปโจทก์1แล้วก็กราฟิกโจทก์2ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากเหตุการณ์หลักๆ 2 เรื่องนะคะ เหตุการณ์แรกเนี่ยโจทก์3ซึ่งเป็นเซลส์เขาลาป่วยค่ะ แต่เหมือนกรรมการบริษัทจะไม่พอใจ แล้วก็ไปบอกผ่านเพื่อนร่วมงานอีกคนคือนางสอนะคะ ให้มาบอกโจทก์3ว่าไม่ต้องกลับมาทำงานแล้ว
ฮะ แค่บอกผ่านเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะ ฟังดูไม่ค่อยจะเป็นทางการเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วอีกเหตุการณ์เหรอครับ
อีกเหตุการณ์ก็คือโจทก์1กับ2ค่ะ เขาไปตรวจเจอว่าบริษัทเนี่ยหักเงินสมทบประกันสังคมไป แต่ว่า ไม่ได้นำส่งให้ประกันสังคมเป็นเวลาหลายเดือนเลยค่ะ เกือบปีได้ พอทั้งสองคนเข้าไปสอบถามก็เลยเกิดความขัดแย้งขึ้นค่อนข้างรุนแรงเลย ซึ่งจุดนี้เองค่ะที่นำไปสู่หลักฐานชิ้นสำคัญมากๆเลย
อ๋อ หลักฐานที่ว่านี่คือบันทึกเสียงการสนทนาใช่ไหมครับ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ค่ะ เป็นบันทึกเสียง คือกรรมการผู้จัดการของบริษัท ชื่อย่อนางสาวพอนะคะ โทรศัพท์มาคุยกับโจทก์ที่ 1 แล้วก็ 2 ซึ่งลูกจ้างเขาก็บันทึกเสียงการสนทนาไว้ค่ะ ในคลิปเสียงนั้นนะคะ กรรมการกล่าวหาเลยว่าทั้งสองคนไปแสดงความเห็นหรือไปคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับกรณีของโจทก์3นะคะ แล้วก็ยังกล่าวหาว่าไม่เคารพผู้บังคับบัญชาด้วย
ครับ แล้วมีคำพูดไหนที่มันชี้ชัดๆเลยไหมครับว่านี่คือการไล่ออก
มีประโยคที่ ชัดมากค่ะ เช่น พี่ไม่ได้เชิญออกรู้ไหมด้วย พี่ไล่ออก แล้วก็อีกประโยค ใบลาออกอยู่ตรงนั้นไล่ออกเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ
โอ้โห
คำพูดพวกนี้ออกมาจากผู้มีอำนาจโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจคือ พอเรื่องไปถึงศาลแล้วเนี่ย ฝ่ายนายจ้างกลับสู้คดีว่า พวกเขาไม่ได้เลิกจ้างนะ แต่ลูกจ้างต่างหากที่ละทิ้งงานไปเอง
อ้าว
แถมยังฟ้องกลับลูกจ้างด้วยนะคะ หาว่าไปโพสต์เรื่องเท็จทำให้บริษัทเสียหาย
โอ้โห หนังคนละม้วนเลยจริง ๆ ครับ แล้วสุดท้ายศาลฎีกาท่านตัดสินเรื่องนี้ยังไงครับ ท่านแยกเป็นกรณีกรณีไปหรือเปล่าครับ
ศาลฎีกาท่านพิจารณาแยกกันค่ะสำหรับโจทก์1และ2นะคะศาลมองว่าคำพูดของกรรมการผู้จัดการในบันทึกเสียงเนี่ยมันชัดเจนมากพอแล้วที่จะถือว่าเป็นการแสดงเจตนาเลิกจ้างแล้วค่ะ ดังนั้นจึงเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
แล้วประเด็นที่นายจ้างเขาเถียงแล้วครับว่าไม่ได้ไล่ออกศาลว่ายังไงกับตรงนี้ครับ
ตรงนี้เป็นบทเรียนสำคัญเลยค่ะ คือพอข้อเท็จจริงมันฟังได้ความแล้วว่า นายจ้างอ่ะเป็นคนบอกเลิกจ้างเอง แต่ดันมาสู้คดีโดยปฏิเสธว่าไม่ได้เลิกจ้างนะ ศาลก็เลยตีความไปเลยค่ะว่า การเลิกจ้างนั้นน่ะ จึงกลายเป็นการเลิกจ้างที่ไม่มีเหตุผลตามกฎหมายไปโดยปริยายเลย
โอ้เพราะว่า
เพราะนายจ้างไม่ได้ยกเหตุผลใดๆมาอ้างในการเลิกจ้างเลยไงคะ เพราะมัวแต่ปฏิเสธมันไม่ได้เลิกจ้าง ผลก็คือนายจ้างต้องรับผิดชอบ จ่ายหมดเลยค่ะ ทั้งค่าจ้างที่ค้างจ่าย ค่าชดเชยตามกฎหมาย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า แล้วก็มีค่าล่วงเวลาที่ค้างด้วยนะคะ เหมือนทำเกินวันละชั่วโมง แล้วก็ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมด้วยค่ะ
โห เข้าใจแล้วครับ คือการปฏิเสธความจริงในศาลนี่มันส่งผลเสียมากกว่าที่คิดจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วกรณีของโจทก์คนที่3ล่ะครับ ที่ได้รับแจ้งผ่านเพื่อนร่วมงาน ผลออกมาต่างกันไหมครับ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ศาลฎีกาเห็นว่ากรณีของโจทก์3เนี่ยไม่ถือว่าการเลิกจ้างค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าคนที่มาบอกคือนางสอใช่ไหมคะ ซึ่งตามตำแหน่งหน้าที่แล้วเนี่ยเขาไม่มีอำนาจเลิกจ้างตามกฎหมายค่ะ คำพูดของนางสอก็เลยไม่มีผลผูกพันบริษัท
อ๋อ แสดงว่าอำนาจของผู้พูดนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วอย่างนี้โจทก์3ได้รับการเยียวยาอะไรบ้างไหมครับ
ได้แค่ค่าจ้างที่ค้างจ่ายเท่านั้นค่ะ แล้วก็ประกอบกับมีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ส่งผลต่อคดีเหมือนกัน ก็คือเอกสารที่ยื่นต่อสำนักงานประกันสังคมนะคะ ดันระบุว่าโจทก์3สิ้นสภาพการเป็นพนักงานเพราะลาออก
อ้าว
ซึ่งเอกสารชิ้นนี้มันก็เลยเป็นผลเสียกับข้อต่อสู้ของโจทก์3ในประเด็นที่ว่าตัวเองถูกเลิกจ้างไปอีกค่ะ
โอ้โห คดีนี้มีแง่มุมซับซ้อน แต่ให้บทเรียนเยอะมากเลยนะครับ ถ้าจะให้สรุปเป็นข้อคิดสำคัญสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้จะมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยนะคะ คือคำว่าไล่ออกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบเอกสารเสมอไปคำพูดที่มันชัดเจนจากผู้มีอำนาจ ถึงแม้จะพูดด้วยอารมณ์ แต่ถ้ามีหลักฐานบันทึกไว้ได้ก็มีผลทางกฎหมายเต็มๆเลยค่ะ ข้อ 2 คือกลยุทธ์การสู้คดีสำคัญมากๆ การที่นายจ้างปฏิเสธว่าไม่ได้เลิกจ้าง ทั้งที่จริงๆแล้วคือเลิกจ้างเนี่ยกลับกลายเป็นผลเสียนะคะทำให้กลายเป็นการเลิกจ้างที่ไม่มีเหตุผลตามกฎหมายไปเลยโดยอัตโนมัติ
นั่นหมายความว่าถ้านายจ้างจะเลิกจ้างจริง ๆ ก็ต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นพอตามกฎหมาย และก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเลิกจ้าง แล้วค่อยไปสู้กันเรื่องเหตุผลนั้นๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ
อีกประเด็นคือเรื่องอำนาจของผู้สื่อสาร การบอกเลิกจ้างต้องมาจากคนที่มีอำนาจจริงๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือหลักฐาน เห็นไหมคะ บันทึกเสียงช่วยให้โจทก์1กับ2ชนะคดีไปได้ แต่อีกด้านหนึ่งเอกสารสปส.ก็กลับมามีผลกับคดีของโจทก์3เหมือนกัน แล้วถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ ต้นตอส่วนหนึ่งของปัญหานี้ก็เกิดจากการที่นายจ้างไม่ทำตามกฎหมายพื้นฐานแต่แรกเลย คือไม่นำส่งเงินประกันสังคมให้ลูกจ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริง ๆ ค่ะ
จริงด้วยครับ การทำตามกฎระเบียบพื้นฐานตั้งแต่ต้น อาจจะช่วยป้องกันปัญหาไม่ให้มันบานปลายใหญ่โตแบบนี้ได้เลยนะครับ คดีนี้สะท้อนชัดเจนเลยว่า การสื่อสารที่ชัดเจน ใครมีอำนาจทำอะไรได้บ้าง หลักฐานที่น่าเชื่อถือ แล้วก็การเคารพกฎหมายแรงงานเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับทุกองค์กรจริง ๆ
เป็นบทเรียนที่ทั้งนายจ้างและลูกจ้างควรจะตระหนักไว้เลยค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าคิดต่อนะครับ คือในยุคนี้ที่เราสื่อสารกัน ผ่านแชทผ่านไลน์หรือแม้แต่คอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียกันตลอดเวลาเนี่ย เราจะแยกแยะได้ยังไงครับว่า ข้อความไหนเป็นแค่การบ่น การระบายอารมณ์ หรือเป็นแค่ความเห็นลอยๆ แล้วข้อความไหนที่มันจะถือเป็นคำสั่ง หรือการแสดงเจตนาที่มีผลผูกพันทางกฎหมายจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมาจากผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในองค์กร เส้นแบ่งมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อครับ